ใครยังไม่ได้โหวตโหวตได้เลยนะครับ
โหวตได้เลยนะครับ
Aob Fender วาย เจ็ด ครับ
อยากฟังกันต่อก็ รอบ next รอบหน้านะครับ เจอกันใหม่นะครับ <laughs> ถ้าอยากฟังกันต่อนะครับ ดนตรีสนุกสนุกนะครับ
โหวตให้ครบร้อยเลยแล้วฟังยาวเลยครับ
<laughs> อ๋อวันนี้มีเอ่อ ก้อยก้อย Fender มาด้วยนะครับ
Fender
<laughs> เดี๋ยวเรามาฟังนักร้องหญิงแขกรับเชิญเลยครับ เดี๋ยวคงจะได้ร้องแทนนะครับ วันนี้ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเราไปกันต่อกับผมนะครับ เวลาที่เหลือนะครับ อีกสักเพลงนะครับ จะ เป็นศิลปินเลี้ยงหมู เพิ่นเป็นคู่ดนตรี เพิ่นเป็น The Man Family แต่เป็นหนี้บ่เศร้า บ้านถาวรแดนไกล หากใครไปหาบ่ผิดหวัง
ไม่ต้องลง
ไปปรึกษาเรื่องหมู ให้ความรู้สุยาง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
หากไปปรึกษาเรื่องตัง ก็อย่าไปหวังน้ำเพอเป็นศิลปินเลี้ยงหมู เพิ่นเป็นคู่ดนตรี เพิ่นเป็น The Man Family แต่เป็นหนี้บ่เศร้า สอนดนตรีสากล สอนดนตรีพื้นบ้านเสียงดนตรีเสียงหมู สิงกันอยู่ทั้งวัน ลูกศิษย์ลูกหาหูกัน ว่าคู่ควงดิสโก้ เมียเพิ่นเป็นนักร้องน้องโอน้องออมน้องอามน้องเอ เมียเพิ่นเป็นนักร้องน้องโอน้องออมน้องอามน้องเอ เป็นศิลปินเลี้ยงหมู เพิ่นเป็นคู่ดนตรี เพิ่นเป็น The Man Family แต่เป็นหนี้บ่เศร้า เพิ่นติดหนี้บ่เศร้า ก็คือบรรเทาปัญหา ก็สู้ไปเถิดนา เอาคู่ควงดิสโก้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  D I S C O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  จับจับ เมียเพิ่นเป็นนักร้องน้องโอน้องออมน้องอามน้องเอ เมียเพิ่นเป็นนักร้องน้องโอน้องออมน้องอามน้องเอ เป็นศิลปินเลี้ยงหมู เพิ่นเป็นครูดนตรี เพิ่นเป็น The Man Family แต่ติดหนี้บ่เศร้า เพิ่นติดหนี้บ่เศร้า มันคือบรรเทาปัญหา ก็สู้ไปเถิดนา เอาคู่ควงดิสโก้โอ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  D I S C O D I S C O D I S C O อ่ะ D I S C O ไปต่อให้ครบเวลาเวลา เมียเพิ่นเป็นนักร้องน้องโอน้องออมน้องอามน้องเอ เมียเพิ่นเป็นนักร้องน้องโอน้องออมน้องอามน้องเอ เป็นศิลปินเลี้ยงหมู เพิ่นเป็นครูดนตรี เพิ่นเป็น The Man Family ติดหนี้บ่เศร้า เพิ่นติดหนี้บ่เศร้า มันคือบรรเทาปัญหา ก็สู้ไปเถอะนะ เอาคู่ควงดิสโก้โอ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 
เข้ามา
D I S C O D I S C O D I S C O D I S C O
เพราะมากเลยนะคะอ่ะอย่าลืมทุกคนโหวตด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของวายเจ็ดนะคะ ยังไม่หมดเวลาใช่ไหมคะน้องพีท
หมดเรียบร้อยแล้วค่ะปิดโหวตเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมดเรียบร้อยแล้วครับผมเล่น ยาวครับผมเล่นให้เป็นยาวๆสักหน่อยนะครับ
โหวต
อย่าลืมโหวตนะครับอยากสนุกกันไปกันต่อก็วายเจ็ดนะครับ
แต่ว่าพูดต่อได้นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ
ฝากช่องน้อง
ไว้เจ็ดเล่น
ออฟของเรานะคะ
ไว้เจ็ดนี่เล่นถึงตีสองคืนนี้
<laughs> มีสองคนใช่ไหมครับนักร้องอยู่ที่ วายเจ็ด